สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปใช้ True Point นะครับ ไปแลกสิทธิ์ลุ้นนะครับ นาฬิกานะครับRolex นะครับผมทำยังไงนะฮะเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับผมขั้นแรกนะครับให้เราเข้า TrueID นะครับ เป็น True Point นะครับที่เราอยู่ในซิมของเรานะฮะเราให้เขาเข้าไปในแอป TrueID นะฮะเข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับว่ายังไงอะไรยังไงนะครับ โอเคครับเข้ามานะครับที่แอปแรกนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมา Special Deal นะครับแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับไปที่ Lucky Deal นะครับ Lucky Draw นะครับขอโทษผิด อ่านผิดนะครับข้างล่างนะฮะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับข้างล่างเลยครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับลุ้น Rolex นะครับผม Submariner นะครับและทองคำ5บาทนะครับ หนัก5บาทนะครับเริ่มต้นใช้ True Point เพียง5คะแนนเท่านั้นนะครับหรือนะครับอยากได้ตุ๊กตานะครับร่วมลุ้นสนุกรับตุ๊กตาโปเกมอน25ตัวไม่ซ้ำแบบนะฮะเริ่มต้นแค่ใช้แค่9 True Point เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่มี True Point เหลือๆนะครับแล้วก็มี แอปพลิเคชัน TrueID นะฮะได้ทำการใช้ซิมของตัวเองนะฮะเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับสามารถแลก True Point นะฮะเอามาลุ้นสิทธิ์นะครับเอามาลุ้น Rolex แล้วก็ ตุ๊กตาโปเกมอนทั้งหมด25ตัวได้เลยนะครับผมโอเคทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเฮียจะทำให้ดูนะครับเรารับสิทธิ์นะครับกดแลกนาฬิกาก่อนนะครับ50 True Point นะครับ50 Point ได้15สิทธิ์ลุ้นนะครับเฮียไม่มีเฮียมีไม่ถึงนะฮะเอาแค่5สิทธิ์ก็พอนะครับก็ กดเลยนะครับใช้1สิทธิ์นะครับลูกค้า True Point ใช้5คะแนนนะฮะรับ1สิทธิ์ลุ้นกิจกรรมนะครับ หลังจากสิ้นสุดแคมเปญเจ้าหน้าที่จะรวบรวมรายชื่อกิจกรรมมาตัดเป็นชิ้นส่วนและประกาศจับฉลากแล้วก็ประกาศทางโชคดีนะครับทาง Facebook to you นะครับผมนาฬิกา Rolex เนี่ยนะครับมูลค่า 425,000 บาทนะครับผมหรือว่าทองคำแท่งนะฮะ จำนวน3รางวัลนะฮะมูลค่า 404,057 บาทนะครับ ก็เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่1ธันวาถึง 31 มกรานะครับ ปีหน้านะครับ ผมจับวันที่ 18 นะครับ สำหรับใครที่มี True Point เหลือๆนะครับ ก็เอามาแลกกันได้นะฮะ กดไปเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ จั่วๆไปนะครับ กดได้นะครับ เรียบร้อยแล้วฮะ นี่คือมี SMS เข้ามาด้วยนะครับว่าเฮียใช้ 5 แต้มนะครับ 5 คะแนนลุ้นสิทธิ์1 point ลุ้น 1 สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเฮียจะไปแลกตุ๊กตานะฮะ เฮียตุ๊กชอบเฮียตุ๊กตามากกว่านะฮะ เฮียเป็นแฟนโปเกมอนนะฮะ Lucky Draw นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ เป็นโปเกมอน Happiness นะครับ มาราธอนนะฮะ ต้องมีมาราธอนด้วยนะครับ ก็ ใช้รวมทั้งสิ้น25รางวัลใช้9 True Point เองนะครับ ใช้9 True Point เอง ตอนนี้เฮียไม่ถึง 90 นะฮะ เฮียจะเล่นนะครับแลก1สิทธิ์นะครับ นี่นะฮะ มีตั้งแต่ตุ๊กตานะครับ บาบาบาโออันนี้มันไม่ใช่แบบเป็นแบบชิงโชคนะครับ แต่ว่ามันจะต้องเอามาลุ้นกิจกรรมนะครับ ต้องเป็นลำดับนะครับ ก็คือใครส่งไปที่ลำดับที่ 109,999 นะครับ จะได้ตุ๊กตาปิกาจูนะครับผม เป็นลำดับของผู้โชคดีนะครับ และของรางวัลที่ได้นะครับ เหมือนละเราส่งไปวันนี้เราลำดับที่เท่าไหร่ ถ้าเราลำดับที่ 1,999 เราจะได้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นลำดับที่ 3,999 ก็จะได้ตุ๊กตาปิกาจูนะครับ ถ้าเป็นลำดับที่ 5,999 นะฮะ ได้ตุ๊กตา เคโรมัสึนะครับ ก็ พวกนี้นะคือต้องเป็นลำดับอ่ะ เหมือนส่งไปลำดับได้ที่เท่าไหร่คนนั้นจะได้ตุ๊กตาตามลำดับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับลำดับที่เขาตั้งไว้นะครับ ก็เจ้าไปนะฮะ ก็เจ๊งนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้นะครับผม ก็อันนี้อาจจะยากกว่านะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนประมาณว่าต้องลุ้นกันจริงๆอ่ะว่าส่งไปลำดับที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เฮียก็ส่งไปเลยแล้วกันนะครับ ก็อยากได้ตุ๊กตานะครับผม <laughs> ก็เป็นลำดับอ่ะ มันไม่ได้แบบเป็นเหมือนจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบ Rolex หรือว่าทองเนี่ย ก็คือเขาก็จะตัดชิ้นส่วนแล้วก็จับฉลาก อันนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบไม่ได้จับฉลาก แต่ว่าเป็นเหมือนเรียงลำดับไปว่าเราส่งไปคนที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้ตรงกับที่เขาตั้งไว้เราก็จะได้รับตุ๊กตานะครับผม ก็สำหรับ True Point นะครับ เดือนธันวาคมแลกอะไรได้บ้างนะครับผมก็เอามาลุ้นสิทธิ์ชิงโชคกันนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ ได้รับ ของรางวัลปีใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกานะฮะตุ๊กตาหรือว่าจะเป็นทองนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะก็มาแลกกันเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ